ศรัทธานะครับมาร่วมเลยนะครับจะร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้
สอยสอยพี่น้องฟังสอย เขาที่ตายไปใบของผัวว่าเป็นผัวไก่
ทองนนทบุรี นะครับ ในวันนี้นั้นนะครับถือว่าเป็นเป็นบุญใหญ่นะครับเป็นมหากุศลอย่างยิ่ง นะครับเพราะว่าในโอกาสที่เราจะได้ร่วมทำบุญกันนั้นยากเป็นผัดไทย
อ่านี่ก็เป็นทีมจากสารพัดช่างสกลนครนะครับ
จากโรงทานอะไรนี่ โรงทานเทศบาลนครสกลนครนะครับ
มาตัดผมฟรี ทำทานให้กับ การทำบุญของหลวงพ่อวันนี้
ยังมีอีกเยอะนะจะเริ่มมี ผัดไทยนะครับ นะครับใช้บริการได้นะครับพี่น้องนะครับที่นำโรงทานมานั้นทำด้วยความเต็มอกเต็มใจนะครับ
สารพัดช่างวิทยาลัยสารพัดช่างสกลนคร
เตรียมงานตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเพื่อที่จะได้
มาตัดผมฟรีร่วมทำบุญกับหลวงพ่อในวันนี้
นำมาบริการให้กับเราซึ่งเป็นผู้ที่
ที่วัดหนองบัวใหญ่
มั่นในธรรมนะครับหมายความว่า
หน้า
เป็นผู้ที่มีศีลาจารวัตรหมดทุกคนที่มาในวันนี้
สนามบินสกลนคร นี่คืออุโบสถของวัด
นะครับเนื่องจากว่างานนี้เป็นงานที่ปัจจัยหย่อนใส่ตู้ทางด้านนี้เด้อคุณแม่เด้อนะครับชื่อเขียนด้านโน้นนะครับชื่อเขียนด้านโน้น นะครับพี่น้องเดินเข้ามาแล้วก็อยากใช้บริการ นะครับพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับจากบ้าน ต่างๆนะครับโดยเฉพาะแล้ว ครับ หย่อนตู้นะครับแล้วก็เขียนชื่อด้านโน้นนะครับ ขออนุโมทนาบุญนะ
พวกนี้พวกนี้มาทำอะไรเนี่ย มาช่วยมาช่วยทำงานวัดใช่ไหม โอ้เป็นจิตอาสาสาธุขอให้ได้บุญเยอะๆแต่จริงๆแล้วมันนั่งทานมากกว่า อุ้ยออกคือจิตอาสาจากท่านารายณ์อยู่มอไหนแล้วลูกมห้าที่รางวัลที่แปดโอ้ยมีด้วยเหรอมีรางวัลที่หนึ่งทุกคนอาสาธุ เรียนเก่งๆลูกเออโอเคท่านารายณ์นะมมหกแล้ว